อ้าว สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งนะครับ กับร้านหทัยฟิชชิ่ง Sukhumvit แปดสิบห้า นะครับ ก็ตอนนี้นะครับ กระแสรอก วี แบส Ethereum นี่ถือว่ารุนแรงมากนะครับ มาแรงสุดๆนะครับ แต่ว่ามีน้องๆหลายคนนะครับ ทักมาถามว่าครับ พี่ช่วยเปรียบเทียบขนาดให้นิดนึงนะครับ ว่าขนาดรอกเนี่ยมันมันมันต่างกันเยอะไหมนะครับ เบอร์ สามพัน กับเบอร์ สี่พัน แล้วก็เบอร์ ห้าพัน กับเบอร์ หกพัน นะครับ วันนี้เราก็จะมาเปรียบเทียบให้ดูนะครับ นี่ นี่ครับ สามพัน กับ สี่พัน ครับ มันก็ต่างกันนิดหน่อยนะครับ ที่เห็นแน่ๆเลยคือ spool นะครับ เบอร์ สี่พัน เนี่ย spool จะใหญ่นะครับ เบอร์ สามพัน spool จะเล็กกว่า แล้วก็เป็นทรง long cast นะครับทำให้เราส่งสายได้ไกลขึ้นนะครับ นี่ก็จะได้ knob แต่งนะครับ แขนระบบเกลียวเหมือนกันนะครับ แล้วก็เสียงลั่นๆ มาพร้อมกับซีลกันน้ำเค็ม ห้า จุดนะครับ นี่ให้ดูสเปคด้านข้าง ตัวนี้นี่รุนแรงมากครับ ขายดีสุดๆนะครับ gear ratio อยู่ที่ ห้าจุดสอง นะครับ ลูกปืนสแตนเลส สิบ ตลับ และพลังเบรกอยู่ที่ สิบห้า กิโล โอ้แม่เจ้า เบรกโคตรแน่นนะครับ น้ำหนักตัวรอกนะครับ แตกต่างกันนิดนึงนะครับ เบอร์ สามพัน เนี่ย น้ำหนัก สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด กรัมนะครับ ส่วนเบอร์ สี่พัน เนี่ย สองร้อยแปดสิบ กรัมนะครับ ก็ต่างกันประมาณ สิบ กรัม อันนี้ก็อยู่ที่เราเลือกใช้งานนะครับ แต่ว่าผมจะจะบอกงี้ดีกว่านะครับสำหรับคนที่ชอบจุสายเอ็นนะครับ ชอบจุสายเอ็น เน้นงานแข่งสวายงานตกหน้าดินนะครับ ผมแนะนำให้ซื้อเบอร์ สี่พัน นะครับ หรือว่าคนที่เอาไปออกหลักแกรสนะครับ หรือว่าเอาไปออกพวกตีป๊อประนองนะครับ ตีป๊อประนอง ตีป๊อปชายฝั่งนะครับ แถวภูเก็ต หรือว่า หรือจุสายใหญ่นิดนึงนะครับแหมนึกไม่ค่อยออกนะครับ มันยังเช้าอยู่อ่าก็จัดเบอร์ สี่พัน นะครับ เอางี้ถ้าใครที่อยากจะจุสาย พี อี สอง ขึ้นไปนะครับ พี อี สอง สองจุดห้า นะครับ ผมแนะนำว่าให้ซื้อเบอร์ สี่พัน นะครับ จะตอบโจทย์มาก แล้วก็มือแข่งสวายที่ชอบใส่ เอ็น สิบสอง ปอนด์ สิบห้า ปอนด์นะครับ จัดเบอร์ สี่พัน ได้เลยครับ สวย ใส่คัน แปด ฟุต เก้า ฟุตนะครับ หล่อเลย ส่วนเบอร์ สามพัน นะครับ ก็จะเป็นงาน jig นะครับ แล้วก็งาน cast เหยื่อชายฝั่งนะครับ ใส่กับคันสัก weight สิบสอง ยี่สิบห้า อะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็คัน jig พี อี หนึ่งสาม พี อี สองสี่ นะครับ จุสาย พี อี ที่ผมแนะนำก็ พี อี หนึ่ง พี อี หนึ่งจุดห้า นะครับ พี อี สอง เต็มที่แล้ว คือมันใส่ได้เยอะกว่านี้แหละ แต่ผมแนะนำว่าใส่ หนึ่งจุดห้า นะครับ มันจะสวยนะครับ มันกำลังสวยพอดีนะครับนะก็ใครที่ชอบรอกไม่ใหญ่นะครับ แต่คุณภาพแน่นๆ ก็จัดเบอร์ สามพัน ก็ได้นะครับ ก็เบอร์ สามพัน กับเบอร์ สี่พัน ต่างกันนิดนึง ถ้าต้องการความเป็นอเนกประสงค์นะครับ ใช้งานครอบคลุมก็จัดเบอร์ สี่พัน นะครับ น่าจะตอบโจทย์นะ โอเค ความจริงการเลือกรอกมันก็ match กับคันด้วยนะครับ การเลือกรอกเนี่ยมันก็ match กับคันนะครับ สมมุติว่าคันที่เราใช้มันเป็นคันแค่คัน เจ็ด ฟุตนะครับ เจ็ด ฟุต หรือว่าเป็นคันตีเหยื่อปลอมเล็กๆนะครับ ผมแนะนำว่าซื้อเบอร์ สามพัน นะครับ แต่ใครที่เป็นคันพวก แปด ฟุตนะครับ แปด ฟุต เก้า ฟุต สอง ท่อนอย่างเงี้ยนะครับ เน้นงานหน้าดิน เน้นงานลุยๆ งานครอบคลุม ผมแนะนำให้ซื้อ สี่พัน นะครับ โอเค เคลียร์นะครับ แล้วพี่ครับ แล้วเบอร์ ห้าพัน กับเบอร์ หกพัน มันต่างกันตรงไหนครับพี่ อ่ะ จุดแรกเลยนะครับ ที่ผมจะแจ้งนะครับ body เขาเนี่ยไม่หนีกันครับ เผลอๆจะเป็น body ตัวเดียวกันนะครับ ต่างกันที่ spool นะครับ จุสายน้อยกับจุสายเยอะนะครับ ก็เหมือนเบอร์ สามพัน กับเบอร์ สี่พัน นั่นแหละนะครับ option ข้างในนั้นเหมือนกันนะครับ ก็เบอร์ ห้าพัน เนี่ยผมมองว่าสำหรับคนที่เอาไป jig นะครับ ชอบใส่สาย พี อี นะครับ ชอบใส่สาย พี อี หรือว่าจะเอาไปตีป๊อปขนาดใหญ่นะครับ เพราะว่าหัว spool เนี่ยเขาจะเป็นทรง long cast นะครับ มันทำให้เราส่งเหยื่อได้ไกล หรือว่าพวกแข่งสวายขนาดใหญ่ หรือว่าพวกที่ตีเหยื่อสดนะครับ เดี๋ยวช่วงนี้ตีชะโดเหยื่อสด ตีปลาไหล ตีปลาดุกอย่างเงี้ยนะครับกำลังมานะครับ ก็จัดเบอร์ ห้าพัน ได้เลยนะครับ ก็เรียกว่าตอบโจทย์การใช้งานนะครับ หนักไปทางเหยื่อปลอมนะครับ แล้วก็ jigging นะครับ ก็ตกสวายได้แหละครับ ถ้าเราไม่ได้จุสายเบอร์ใหญ่มากนะครับ เราก็ซื้อเบอร์ ห้าพัน แต่เบอร์ หกพัน เนี่ยก็จะเป็นงานรวมๆครับ นี่สำหรับคนที่ชอบจุสายเยอะๆนะครับ ใส่ เอ็น สี่สิบ ปอนด์ ห้าสิบ ปอนด์นะครับ เส้นใหญ่ๆนะครับ เอาไว้ลงทะเลนะครับ เน้นตกหน้าดินไม่ได้เน้น jigging มาก ไม่ได้เน้นเหยื่อปลอมมาก คือเน้นตกปลาบึกปลาทะเลปลาใหญ่ๆนะครับ ลงงานหน้าดินก็จัดเบอร์ หกพัน ได้เลยนะครับ ก็เรียกว่าตอบโจทย์การใช้งานนะครับ เบอร์ หกพัน กับเบอร์ ห้าพัน นะครับ gear ratio อยู่ที่ สี่จุดเจ็ด ถ้าถามผมสำหรับรอกเบอร์ประมาณนี้ถือว่าเร็วนะครับ ถือว่าโอเคแล้วนะครับ ลูกปืน สิบ ลูกเหมือนกัน แล้วก็เบรกให้ถึง สิบแปด กิโลนะครับ มาพร้อมกับซีลกันน้ำ ห้า จุดนะครับ เรียกว่าเป็น เอส ดับเบิลยู เลยนะครับ แขนก็เป็นระบบเกลียวมาพร้อม knob นะครับ น้ำหนักตัวรอกนะครับ เบอร์ ห้าพัน อยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบหก กรัม สามร้อยเจ็ดสิบหก กรัม ถือว่าเบานะครับ ผมบอกได้เลยนะครับ ถือว่าทำมาได้ดีมากนะครับ มันเบากว่ารอกแพงๆ เจ็ดแปดพัน บางตัวอีกนะครับ ผมไม่อยากจะพูดนะครับ แล้วก็เบอร์แปด เบอร์ หกพัน นะครับ สามเก้าเก้า หรือ สี่ร้อย กรัมนั่นแหละนะครับ สี่ร้อย กรัมก็ต่างกันนิดหน่อย บอกแล้วมันต่างกันที่ spool นะครับ ส่วนเรื่อง option ข้างในเนี่ยมันเหมือนกันนะครับ ก็เลือกให้เข้ากับการใช้งาน บางคนไม่ได้ชอบรอกตัวใหญ่เบิ้ม ก็ซื้อเบอร์ ห้าพัน บางคนชอบแบบใหญ่ยักษ์นะครับ อลังการงานสร้างก็จัด หกพัน ไปเลยนะครับ ก็เลือกให้เข้ากับการใช้งานนะครับ ก็ อี พี นี้ผมก็มาแบ่งขนาดให้ดูคร่าวๆนะครับ จะได้เลือกกันง่ายหน่อยนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวผมต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ